มี Civic FC สีขาวปี 2019 เข้าใหม่นะครับ เป็น1เครื่อง 1.8 EL เราจะเสนอขายเพียงแค่ราคา 555,000 บาทนะครับ มาดูกันว่าได้อะไรมาบ้างครับ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟ daytime ไฟตัดหมอกครับ กระจังหน้าเป็นแบบใหม่แล้วโครเมียมนะครับ มาดูห้องเครื่องกันต่อว่าเป็นไงบ้าง ห้องเครื่องเราสตาร์ทอยู่นะครับ เครื่อง 1.8 ดูซอกได้เลย ดู หัวน็อตได้เลยครับ ฝาแท้ฝาเดิม มาชมภายในกันต่อครับลืมไปแม็ก เป็นแม็กโรงงานนะครับ ขอบ 16 ยางปี 22 เลยครับตอนนี้ ตัว EL จะมี keyless แล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ จะให้ดูเม็ดสปอร์ตครับเป็นไงบ้าง สวยๆเลย ตัวนี้เป็นไงบ้างเม็ดสปอร์ตโอเคครับ อยู่ครบเหมือนเดิม มาดูเบาะกัน ข้างหลังจึงตึงๆเลยครับ มาพร้อมเบาะหนังนะครับ ตัวนี้ อันนี้ book service นะครับระใบรับประกันแล้วก็กุญแจ 2 ดอกครับตัวนี้เกียร์ออโต้ครับจอ Android 10 นิ้วนะครับ พร้อมกล้องหลังโรงงานครับพวงมาลัย multi 2ฝั่ง นะครับ ไมล์อยู่ที่150,000นะครับ ตัวนี้พร้อม push start ครับ เบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ ดูข้างหลังกันต่อครับ ข้างหลัง จะมีกล้องหลังมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้กล้องหลังครับกล้องหลังจากโรงงานเลย มาดูเม็ดอาร์คกันหน่อย เป็นไงบ้าง เห็นไหมดูหัวน็อต โอเค sealer ยังตึงๆสวยเดิม สนิทเลยครับ หลุมอะไรเป็นไงบ้าง มียางอะไรพร้อมเครื่องมือช่างนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ มาดูเม็ดสปอร์ตฝั่งนี้กันต่อครับ เวลาดูต้องดูให้ครบ4บานเลยนะครับ สวยเรียงครบ ฝั่งนี้ ประตูนี้เป็นไงบ้าง เหมือนเดิมสวยๆครับ สำหรับ Civic FC สีขาวปี 2019 เครื่อง 1.8 EL คันนี้นะครับ เราจะเสนอขายเพียง 555,000 บาทนะครับ ลงเอยออโต้คาร์ที่นี่รถไม่ดีเราไม่ขายแล้วเจอกัน